ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ มนุษยชาติจะดุร้ายกว่าเดรัจฉาน โมหลงเรื่องกินกามเกียรติเกียรตินิพพาน ล้วนดื้อด้านไม่เหนี่ยวรั้งบังคับใจ อาชญากรรมเกิดกระหน่ำลงในโลก มีเลือดโชกแดงฉานแล้วสั่นไหล เพราะบ้ากินบ้ากามตามเกินไป บ้าเกียรติก็พอไม่ได้ให้เมาตน อยากครองเมืองครองโลกโยกกันใจ ไม่มีใครเมตตาใครให้สับสน ขอศีลธรรมได้กลับมาพาหมู่คน ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทันเวลาบทกวีจากท่านพุทธทาสภิกขุ วันนี้จะมาขอเสนอเรื่อง ทำไมธรรมชาติลงโทษมนุษย์รุนแรงขึ้นเพราะมนุษย์นั้นมัวหลงโลกหลงทางไม่สนใจธรรมะ ยุคนี้เป็นยุคแห่งการไม่กลัวบาปมีความยึดมั่นในแทบทุกสถานที่ ยึดตัวตนยึดความคิดของตนเองไม่สนถูกผิดนะสนแต่ความต้องการของตนเองเป็นที่ตั้งอาศัยสังคมที่มีความรู้ไม่รู้ว่า ศาสนาสอนอะไรนะสังคมนั้นไม่รู้ว่าศาสนานั้นสอนอะไร ก็เอาแต่พอพูดธรรมะได้ก็เก่งละกูเก่งละ อย่าทุกในฮาหัวเราะให้รู้สึกกันเองไม่ว่าที่ ในที่สังคมที่เราอยู่หรือในทุกสังคมทุกหย่อมหญ้าทั้งสังคมใหญ่สังคมเล็ก ล้วนแต่ก็ เกิดความแตกแยก แม้บางแห่งถ้ามองดูผิวเผินก็ดูจะสงบเงียบแต่ลึกๆแล้ว ล้วนแต่เป็นสังคมที่แตกแยกเป็นสังคมสร้างภาพ ทุกหย่อมหญ้าทุกหมู่บ้าน ทุกสังคมนะเป็นสังคมหลอกลวงสร้างภาพ ไม่ใช่ทำความดีจากจิตใจอย่างแท้จริง ต้องมีเซนส์นะต้องผ่านประสบการณ์ โลกมาพอสมควร มีประสบการณ์ที่พอสมควรจึงจะพอมองออกได้นะหรือแม้แต่ในศาสนาเนี่ยในศาสนาหรือที่วัดเนี่ย ที่พระภิกษุสงฆ์อยู่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นถือมั่น ในตนเองเต็มไปด้วยสติมานะกล้าแทบทุกสถานที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายขัดแย้ง ในภาพเบื้องหน้าที่ปรากฏ ภาพจะออกมาว่าข้างนอกของบุคคลเหล่านั้นมีแต่ภาพสวยงาม ภาพลักษณ์ดูสวยหรูเต็มไปหมด วางตัวดุจพระอรหันต์ในความคิดของบุคคลนั้น มีแต่ภาพที่แสดงออกนิ่งสงบเหมือนอยู่บนสวรรค์ เหมือนพระอริยะนะเหมือนอยู่ในดินแดนที่สวยงาม นี่คือภาพลักษณ์ของภายนอกที่เราเห็นด้วยตาเปล่า เป็นเรื่องของโชคชะตาที่ได้มาเห็นจริงซุกซ่อนอยู่ในจิตใจเป็นกรรมของเราที่ต้องได้พบเจอ วัฏสงสารเป็นเรื่องที่น่ากลัว ที่ได้ประสบพบเห็นได้เห็นบุคคล ที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อชื่อเสียงเงินทองเพื่อความอยู่รอด ก็ได้แต่สงสารและพยายามทำความเข้าใจของว่าบุคคลเหล่านั้นว่า ทำอย่างนั้นทำไม ก็ให้เข้าใจโลกว่าบางครั้งคนไม่ดีเนี่ย ความเจ็บปวดของบุคคลมนุษย์ toxic เหล่านี้เนี่ย มาเมื่อก่อนเขาคงเคยเป็นคนดีมาก่อน แต่ พอเป็นคนดีมากๆแล้วโดนเอาเปรียบโดนกระทำ เขาก็กลับกลายเป็นคนไม่ดีไปนะกลายพันธุ์ไปเพราะอะไรเพราะทำดีแล้วไม่ได้ผลดีอะไรเลยก็ทำชั่วไปเสียเลยดีกว่า คนที่คิดแบบนี้ได้ เมื่อก่อนเขาที่เขาจะเป็นคนชั่วเขาเคยทำความดีแบบสุดๆมาก่อนมาแล้ว แต่โชคร้ายต้องมาเจอคนเจ้าเล่ห์เพทุบายมีเล่ห์เหลี่ยม ความอ่อนประสบการณ์ในทางโลก เมื่อทำดีอาจทำทุกหนทางแล้ววันหนึ่งหมดความอดทน ก็เลยไม่ทนแล้วนะขอเป็นในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ในปัจจุบันดีกว่า ได้เก็บกดด้าน dark side ด้านที่ไม่ดีของคนอื่นมา เต็มวิชาเต็มแล้ว นะทั้งของตัวเองได้ศึกษาวิชาชั่ว นะเต็มแล้วเอาละว่านานเหลือเกินนะ เพราะแสดงแต่ด้านที่ดีๆเพราะเชื่อว่าความดีจะป้องความดีของเราที่เขาทำ พยายามที่ใช้ด้านดีด้านที่พยายามที่จะใช้ด้านดีด้านที่ไม่ดีไปทำร้ายใคร ไปเป็นใครแต่สุดท้าย ตัวเองก็คงจะโดนกระทำทั้งการงานการเงิน ทั้งความสัมพันธ์บุคคลที่ล้อมเพื่อนฝูงที่ไว้ใจครอบครัวทุกคนที่คิดว่าดีกับตัวเอง กลับโดนทำร้ายจนบาดเจ็บจิตใจหนักหนาสาหัส จนต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของตนเองนะไม่เป็นแล้วคนดีเป็นคนชั่วดีกว่านะกูจะเล่นงานคนดีคืนนะเอาให้สะสมกับที่เขาโดนกระทำเขาก็เลยกลายเป็นมนุษย์ toxic มนุษย์ dark side ใจไม่เลือกหน้าเลือกคนนะคนไหนก็ได้จะดูเก่งกว่าตนเองเนี่ยแต่มีคุณธรรมมีจริยธรรมเนี่ยคนดีที่ไหนคนดีที่ไหนเนี่ยเขาอยู่ในวิถีชีวิตของเขาก็จะโดนแบบเดียวกับที่เขาโดนกระทำมาหรือตัวเองชั่วอยู่แล้ว หน้ากากที่แท้จริงก็จะค่อยๆเปิดออกมาจนชั่วอย่างเต็มตัวนะคนไหนโง่กว่าก็มาเข้าทางก็จะหลอกใช้ คนพันนี้เนี่ยคนพันนี้ภายนอกจะวางตัวดีนะนี้ทุกอย่างเลยทุกกระเบียดนิ้วภายนอกจะวางภาพสร้างภาพไว้อีกอย่างแต่เบื้องหลังความจริงเนี่ยกลับเก็บกดอารมณ์ร้ายที่เคยถูกกระทำมาเพราะเขารู้ว่าคนทุกวันนี้จะมองชื่อเสียงภายนอกหน้าที่การงานบุคลิกภาพยิ่งกว่ายิ่งคนรู้จักเยอะ ยิ่งได้เปรียบนะนี่คือสังคมทุกวันนี้เต็มไปด้วยหมาป่าสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เต็มไปหมด แม้แต่วงการพระก็เช่นกันมีวงจรอุบาทนี้ไปไม่พ้น คนที่คิดนะแบบนั้นเนี่ยไม่ผ่านบททดสอบแห่งกรรมไม่ผ่านนะไม่ผ่านบททดสอบแห่งกรรมเพราะใจร้อนหวังผลเร็วใจหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมไปได้นะดังคำว่า กัมมุนาวัจติโลโกแต่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมวันหนึ่งจะเมื่อสร้างความเดือดร้อนให้สังคมที่อยู่เสร็จแล้ว เมื่อกรรมชั่วที่ทำไว้ เต็มเอียดเลยหนักอึ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คุ้มครองเขาที่คอยคุ้มครองเขาเนี่ย ก็อยู่ยากละยากที่จะช่วยเหลือได้ ถึงคราวที่ จะรับผลแห่งกรรม คนเราควรพอใจในสิ่งที่ ตัวเองที่มีอยู่ ไม่ควรทะเยอทะยานไม่ควรเอาเปรียบ เบียดเบียนผู้อื่นเพราะจะเป็นการสร้างกรรมใหม่ ไม่ควรเอาเปรียบบุคคลผู้อื่นเพราะจะเป็นการสร้างกรรมใหม่เพราะแล้วท่านก็ต้องรับผลแห่งการกระทำทั้งในสังคมโลกหรือสังคมในศาสนาก็กำลังกระทำเพราะมีบุคคลพวกประเภทนี้เนี่ย ลักษณะนี้เข้ามาบวชเป็นจำนวนมาก นะบุคคลประเภท toxic เหล่านี้เนี่ยก็เป็นคนนิสัยทะเยอทะยาน มีแต่ความอยากเต็มหัวไปหมด แต่เข้ามาแสดงละครตั้งสรรค์ความดีโดยอาศัยสังคมอาศัยศาสนามาเป็นเครื่องมือในการสร้างภาพ หรือมีการรวมตัวกันระหว่างสมณะกับฆราวาสที่มีบทบาทผู้นำสังคมในหมู่บ้านนั้นๆในสังคมนั้นๆใช้ศาสนาใช้บุญใช้บาปเป็นสถานที่แสดงออกผลงานของตัวเองต่อสังคมที่อยู่ หรือมีการแบ่งกันกินนะหรือบางทีก็กินแต่ผู้เดียวขึ้นอยู่กับกฎของในสถานที่นั้นๆ โดยใช้ตัวศาสนาหรือละเมิดกฎหมายของพระสงฆ์เนี่ยได้ใช้กฎหมายไปทางที่ผิดๆนะ ใช้เป็นการเอื้อประโยชน์ประสานประโยชน์ ให้แก่กันและกันมากกว่าการที่จะเข้ามาใช้ศาสนาใช้ในการดับทุกข์อย่างแท้จริง ใช้ศาสนามาเป็นเครื่องมือในการสร้างผลงานสร้าง ในการสร้างผลงานมากกว่านะในการสร้างถาวรวัตถุเป็นที่โชว์พาวของตนเอง สร้างตนเป็นพระอริยะก็มีนะถึงทำ ก็ เพียงแต่สร้างภาพลวง ผู้ไม่รู้หลอกสังคมที่เป็นอยู่ ภัยพิบัติเนี่ยอุทกภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในภาคเหนือในแต่จังหวัด เชียงรายสุโขทัยเชียงใหม่พะเยาแพร่น่านนะนั้นเกิดจากธรรมชาติที่ลงโทษมนุษย์ นี่คือการลงโทษของธรรมชาติที่มันสามารถแยก คนดีคนชั่วออกจากกันได้นะเพราะนี่คือภาพรวมของพลังงานโดยรวมของมนุษย์ เมื่อมนุษย์ไร้ศีลธรรมภัยพิบัติธรรมชาติจะลงโทษมนุษย์สั่งสอนมนุษย์ เอามันรวมนี่แหละนะเพื่อสั่งสอนมนุษย์สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เกิดแต่ประเทศไทยประเทศเดียวแต่เกิดขึ้นแล้วทั่วโลกเป็นพลังงานชำระล้างบางอย่างชำระล้าง บางสิ่งบางอย่างนะชำระสิ่งไม่ดีออกไปเพราะธรรมชาติ ต้องการที่จะสั่งสอนมนุษย์ เมื่อธรรมชาติไม่พอใจในสิ่งที่มนุษย์ทำนะธรรมชาติก็จะลงโทษ มนุษย์นะลงโทษมนุษย์ โดนบันดาลสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น เพราะถ้ามนุษย์ไม่เกิดสิ่งนี้มนุษย์ก็จะไม่มีความเมตตาไม่มีความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ช่วยเหลือกันไม่มีการช่วยเหลือกัน เราเห็นน้ำใจจากคนของคนไทยมากมายจากทุกภูมิภาค จากทุกภูมิภาคทุกภาคส่วน ที่ได้ที่ช่วยแรงได้ก็ช่วย ที่ไปไม่ได้ก็พร้อมเพราะอยู่ไกลก็พร้อมจะช่วยเหลือบริจาคอยู่นะ จะเข้าไปเจอเดียวกันเกิดความซาบซึ้งใจเพราะปกติแล้ว มนุษย์นั้น มักมีจะชอบอวดกันแข่งกันรวยแข่งกันเก่งนะแข่งใครอย่ามาเก่งเกินหน้าฉันไม่ได้ใครทำเก่งเกินหน้าฉันก็จะโดนแทงข้างหลังแทงข้างหน้าแบบไม่เคยมีมาในแต่ก่อนนะแต่ยุคนี้เห็นได้ทั่วไปมีอยู่ทั่วไปมีอยู่ทุกวันแหละ มันเป็นการส่งสัญญาณเตือนจากธรรมชาติหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยหรือจักรวาลอะไรก็ได้ ในธรรมะแบบมวลรวมนะในธรรมะแบบมวลรวม ในธรรมชาติแบบมวลรวม ความสนใจในธรรมะที่มวลมนุษยชาติคนเราไม่ได้อยู่คนเดียว บนโลกคนเดียว เพื่อทำคนเดียวก็พอได้มนุษย์ทำคนเดียวก็พอได้แต่เมื่อท่านพ้นในขั้นต้นเราก็ต้องช่วยเหลือผู้อื่นให้หลุดพ้นต่อไปเพราะไม่ใช่ พระปัจเจกพุทธเจ้า ที่หลุดพ้นเฉพาะตนนะไม่สามารถสั่งสอนใครได้ ดังนั้นผู้ที่พอมีความสามารถที่จะในการช่วยเหลือผู้คนอย่างจริงใจช่วยให้ตื่นรู้พูดเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนในสังคมตระหนักรู้ถึงโทษ แห่งการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏ ในสังสารวัฏสังคมยังต้องการผู้นำมาชี้นำแนวทางที่ถูกต้องต่อสังคมรวมๆอยู่นะเรายังมีสังคมที่เราอยู่กัน เรายังมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้อง มีเพื่อนมีเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมสังคมเพื่อนร่วมประเทศ การที่ จะมองเห็นโลกนี้ สังคมนี้มีแต่ความทุกข์ก็ต้องมีบททดสอบจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่แสดงออกต่อเรา ทั้งความคิดอิจฉาริษยาที่เขาเก่ง ไม่เท่าเรารู้ธรรมะไม่เท่าเราแทนที่จะใช้ความอยากเก่งฝึกฝนตัวเองจนมาขึ้นเก่งจนเก่งเทียบกับเขา ทั้งที่ตัวเองก็มีความสามารถอยู่แล้วแต่ไม่ฝึกฝนตัวเองให้เก่งกลับทำผิดวิธีโดยหันมาอิจฉาริษยากลั่นแกล้ง บุคคลที่เก่งกว่าตนหรือบุคคลเป้าหมายทำลายล้างบุคคลผู้นั้น ผู้ที่บังอาจมาดีเด่นกว่าตนไม่ยอมตนนะแรกๆคนโดนก็ไม่เข้าใจเอ๊ะกูไปทำอะไรให้มึงวะนะ เมื่อมองต่อความเป็นจริงตามความคิดของมนุษย์ตามความเป็นจริงก็มีความอิจฉาตัวเดียวนะความอิจฉาตัวเดียวความริษยาความคิดทำลายล้าง ของบุคคลผู้เป็นมนุษย์ dark side มนุษย์ toxic นี่แหละนะผู้มาจากนรกนะ ในขณะผู้ที่มีความสามารถเขาจะไม่พูดนะแต่ก็ทำให้เห็นส่วนผู้ที่อิจฉาก็มัวสร้างภาพด้วยปาก บนการสภาพโดย ความอยากให้บุคคลศรัทธาเพื่อนๆยอมรับคนในสังคมยอมรับในความเก่งของตนในความสามารถของตนเมื่อมีคนประเภทหน้าประเภทมามืด ม้ามืดนะเมื่อมีคนประเภทม้ามืดเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นๆคนที่พยายามเป็นคนเก่งโดยผิดวิธีเนี่ย โดยที่ตัวเองก็มีความสามารถอยู่แล้ว แต่ไม่พอใจในขีดความสามารถของตัวเองไม่พอใจในศักยภาพของตัวเองเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นเป็นสาเหตุของความอิจฉาริษยาเมื่อเราเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยเราก็จะเกิดความคิดอิจฉาริษยาเกิดความคิดแบบเทียบเออมึงเก่งกว่ากูกูเก่งกว่ามึงมึงเก่งกว่ากูดังนั้นอันนี้อย่างนี้เป็นต้น บางคนเรียนรุ่นเดียวกันเนี่ย เราไม่รู้เบื้องหลัง คนที่เป็น มาใหม่หรือเป็นมามืดเขาเป็นมาอย่างไร ชาติที่แล้วก็อาจมีของเก่าติดตัวมาก็เป็นไปได้ นี่คือสังคมในยุคปัจจุบัน ขนาดศัตรูเนี่ย เมื่ออาฆาตเราหนักๆหนักๆเลยนะ อาฆาตมากเราก็เก็บความอาฆาต มาเกิดเป็นพ่อนะแม่พี่น้องของเราเป็นภรรยาของเรา เพราะ การจะทำร้ายเราได้เจ็บแสบ เจ็บปวดมากที่สุด ก็ต้องเป็นบุคคลที่เราไว้ใจนะโดยไม่คาดคิดว่าคนคนนี้จะกล้าทำกับเราได้นะความที่ใจก็เลยพลาดพลั้งมีศัตรูในคราบพี่น้อง ในคราบเพื่อนในคราบ ภรรยาคนรัก ก็มีเยอะนะเพราะคนอื่นทำลาย เราไม่ได้ทำให้เราเจ็บปวดไม่ได้นะก็มีแต่บุคคลเหล่านี้รอบๆตัวเรานี่แหละ ก็เป็นเรื่องของกรรมไปนะเป็นกรรมเป็นเรื่องที่น่าซับซ้อน และยากที่จะทำความเข้าใจได้ นี่คือลักษณะของบุคคลในยุคนี้ยุคที่บุคคลใกล้ตัว เราเนี่ยก็ไว้ใจไม่ได้ หรือบางเหตุการณ์ เมื่อ10 ปี 20 ปีที่ผ่านมา เราเคยไว้ใจพี่น้องหนึ่งคน พอมาวันนี้เขาเป็นไปความยุติธรรมก็เริ่มเอ็นเอียง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ได้มอบธรรมะให้กับบุคคลที่จิตใจเอาเปรียบคนอื่นคิดริษยาคนอื่น คิดทำลายคนอื่นคนที่มีนิสัยแบบนี้เนี่ยยอม ทำชั่วได้ทุกอย่าง แต่เป็นหน้ากากของหมาป่าที่คลุมไว้ด้วยหนังแกะ ดูใส่ซื่อให้ใส่ใจพอไว้ใจก็เริ่มไหลออกมาเริ่มไหลออกความชั่วออกมาความชั่วก็ออกเริ่มออกมา สมมติว่าคนชั่วเนี่ยต่อให้มาบวช20นะ20 พรรษา30 พรรษา40 พรรษาธรรมะก็ไม่สามารถล้างกิเลสในใจคนเหล่านี้ได้ ก่อนบวชนิสัยเป็นอะไรบวชมาก็ติดนิสัยเดิมๆถ้าเล่นละครอย่างไรก็เล่นละครอย่างนั้นปิดบังซ่อนเร้นสารพัด บางคนก็ขาดความจากการเป็นพระไปแล้วนะ บางคนขาดความจากความเป็นพระไปแล้วแต่คนชั่วก็มีจิตสำนึก รับผิดชอบสังคมรับผิดชอบต่อศาสนามึงจับกูไม่ได้แต่กูไม่ทันก็ฝืนที่ ทนที่จะเป็นนักบวชต่อไปหน้าด้านเอาทนหลอกชาวบ้านนะ กินต่อไปนะ บางคนก็ไม่บิณฑบาตนะทั้งที่พระเจ้าก็บิณฑบาตยังบิณฑบาตทุกวันโปรดสัตว์ทุกวัน แต่ภิกษุอรหัตพวกนี้กับอ้างโน่นอ้างนี้อ้างป่วยอ้างเป็นพระอุปัชฌาย์เพื่อเป็นข้ออ้างอยากสบายในชาตินี้เท่าไรผิวสบายนะหนักมากนะก็ขอจบ การบรรยายธรรมะเรื่อง ไว้แต่เพียงเท่านี้